สวัสดีค่ะนะคะแม่แม่จ๋าวันนี้เรามาพบเจอกันค่ะแม่นะคะ กับช่วงน้องแก้วรีวิวสินค้าค่ะ วันนี้เราเดินทางมาถึงที่ อี พี ห้าสิบห้า แล้วนะแม่นะ มาใน pattern รูปแบบของงานผ้าสลาฟค่ะคุณแม่จ๋าแล้วผ้าสลาฟไม่พอนะ ตกแต่งด้วยงานลูกไม้อีกด้วยค่ะคุณแม่ สวยๆเก๋ๆปังๆกันเลยค่ะ คุณแม่จ๋าตัวนี้เลย รอบอกจะอยู่ที่ สี่สิบแปด นิ้วความยาว ยี่สิบเจ็ด นะแม่นะ ใส่แล้วคุมสะโพกกันเลยทีเดียวค่ะ คุณแม่จ๋าไม่ว่าเราจะใส่ match คู่กับงานกางเกงรุ่นไหนก็สวย ใส่ได้ทุกโอกาส ใส่ทำงาน ใส่ออกงานนะคะ แม่จ๋าใส่เป็นแม่งานหรือว่าใส่ในโอกาสต่างๆ ได้หมดเลยค่ะ คุณแม่ ราคาก็สวยๆค่ะ คุณแม่จ๋า สองร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ แขนจะอยู่ที่ประมาณข้อศอกนะแม่นะ กระดุมผ่าหน้าเรียงยาวกันแบบนี้เลย ลายผ้าคืองานทอทั้งตัวเลยค่ะ คุณแม่จ๋า สามารถรีดทับได้นะคะ แม่จ๋าหรือว่าใครนะคะที่แบบอุ้ยแม่ไม่อยากรีดรีดผ้าเลย ผ้าตัวนี้ยับง่ายไหมบอกเลยว่าผ้าตัวนี้คุณแม่ไม่ต้องรีดก็ยังได้เลยค่ะ เกรดผ้าดีงานทรงสวยนะคะ คุณแม่จ๋าเดี๋ยวเราไปดูสีกันเลยนะแม่นะว่ามีสีอะไรกันบ้างค่ะ ก็วันนี้ลูกก็จะมีมาให้กับคุณแม่นะคะ แม่จ๋าห้าสีด้วยกันค่ะ แล้วก็จะให้ดูสีกันใกล้ๆไปเลยค่ะแม่จ๋าสีแรกเลยนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีม่วง การตกแต่งด้วยงานลูกไม้อะแม่ดีไซน์งานสวยมากเลยนะ สีม่วงค่ะ ตามด้วยค่ะ คุณแม่จ๋านะคะ จะมีสีโอรส มีลวดลายผ้าในตัวค่ะแม่ ต่อด้วยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีฟ้า แล้วก็ตามด้วยนะคะ ตัวนี้สีเหลืองค่ะ แล้วสีที่ลูกใส่อยู่นะคะ คุณแม่จ๋าก็จะเป็นสีเขียวค่ะแม่จ๋าห้าสีกันไปเลยนะคะสำหรับงาน อี พี ห้าสิบห้านะคะแม่ ใครที่สนใจรับสีอะไรนะคะ หรือว่าต้องการสั่งซื้อสินค้านะคะ ช่องทางการสั่งซื้อค่ะคุณแม่อยู่ข้างใต้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ แล้วก็ Line แอดนะคะ แม่จ๋าสั่งซื้อกันเข้ามาเยอะๆแม่ เพราะว่าสินค้าราคาดีๆแบบนี้ค่ะ แม่จ๋าที่ช่องแม่บี Enjoy เท่านั้นนะคะ แม่จ๋า อี พี ห้าสิบห้า แล้วนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าหรือว่า อี พี ต่อไปนะแม่นะ มาลุ้นกันค่ะว่าหนูจะหางานอะไรค่ะ มาเสิร์ฟมาเติมให้กับคุณแม่นะคะ หรือว่าแม่แม่อยากได้งานแบบไหนงานรุ่นไหนแบบแม่จะออกงานลูกหางานแบบนั้นแบบนี้ใต้คอมเมนต์ค่ะคุณแม่จ๋านะคะ แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะ จะได้หาสินค้าสวยๆค่ะ แล้วก็งานที่ถูกใจกับแม่ๆนะคะ มาเสิร์ฟให้กับคุณแม่สำหรับ อี พี นี้นะคะ แม่จ๋าลูกต้องขอกราบลาไปก่อนค่ะแม่เจอกันใหม่นะคะใน อี พี หน้าค่ะแม่จ๋ากราบสวัสดีจ้า